ช่องไมซิลสลินไทยแลนด์วันนี้พามาเที่ยวโขงเจียมผม มาดูสะดือแม่น้ำโขง วัดโขงเจียมผมวัดโขงเจียม มีแม่น้ำสองสายมาประจบกันผม จากแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลนะ ไหลมาจากอุบล แล้วก็แม่น้ำโขงไหลมาจากนู่นนะยูนานจากประเทศจีนมาจากลาวฝั่งโน้นนะครับผมพม่า แล้วก็มาประจบกันนี่เป็นน้ำแม่น้ำสองสี แม่น้ำสองสีนะที่วัดตรงเนี้ยตรง ปากทางออกแม่น้ำโขงครับแม่น้ำมูลครับไปประจบกันผมแม่น้ำสองสีตรงนี้นะวัดตรงนี้ วัดโขงเจียมตรงนี้เลยฝั่งนู้นนะภูเขาก็จะเป็นประเทศลาวฝั่งนู้นนะฮะ ถ้าน่าท่องเที่ยวก็จะนั่งเรือตรงไปดูสะดือแม่น้ำโขงนะเป็นสะดือลึก200 เมตรนะครับผมสะดือแม่น้ำโขงเนี่ยแม่น้ำมูลตรงนี้ฝั่งนี้ฝั่งนู้นไปเป็นแม่น้ำโขงไหลลงประเทศลาวฝั่งนู้นครับผม เห็นภูเขานะประเทศลาวนะครับผม เราสามารถที่จะนั่งเรือเช่าเหมาเรือจากฝั่งไทยไปข้ามตรงข้าม ไปช้อปปิ้งฝั่งประเทศลาวได้ครับผมประมาณนั้นเคยเป็นเที่ยวนานแล้วครับผมตรงนี้สะพานข้ามไปทางช่องเม็กครับผม สะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอโขงเจียมกับอำเภอสิรินธรนะ ประมาณนั้นข้ามไปแก่งสะพือเขื่อนปากมูลครับผมฝั่งนู้นฮะไป เลยไปนิดนึงก็เป็นช่องเม็กข้ามไปประเทศลาวครับผมตรงนี้เนาะตรงนี้กลางแม่น้ำมูลเลยครับผมกลางแม่น้ำมูลน้ำสีคูนครับผมสีคูน สีข้ามประมาณนี้ผม ไปดูแม่น้ำมูลด้วยกันครับผมแม่น้ำมูล ภูเขาสูงนู้นอุดมสมบูรณ์ฝั่งนั้นประเทศลาวครับผมประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานี่เองครับผม ก็จะนั่งเรือนะไปเที่ยวปกติจะนั่งเรือนะจากด่านตมฝั่งไทยเนี้ยข้ามไปฝั่งนู้นได้ครับผม ไปช้อปปิ้งอะไรได้แล้วก็กลับมาครับผมขับเรือไปดูสะดือแม่น้ำมูลเนาะว่างๆก็จะพาไปดูสะดือแม่น้ำมูลวัดโขงเจียมนะตรงเนี้ย เป็นสามเหลี่ยมครับผม มาประจบกันพอดีน้ำก็จะวนตรงกลางแม่น้ำโขงกับแม่น้ำมูลมันชนกันนะ มันก็จะหมุนเป็นวนเป็นเกลียวเป็นสะดือเลยครับผม เคยไปดูแล้วน่ากลัวมากตื่นเต้นดีครับผมตื่นเต้นดี ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้เลยตรงนี้เลย น่ากลัวมากหมุนหมุนเลยหมุนเลยน้ำหมุน หมุนวนหมุนเกลียว